กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 7 กันแล้วนะลูกนะ เดี๋ยว EP นี้เราจะเริ่มต้นกิจกรรมแรกของเราด้วยการไปฝึกขับร้องเพลงนะคะ วันนี้คุณหนุ่ยมีเพลงใหม่มาแนะนำมาฝึกฝนให้กับนักเรียนด้วย ชื่อเพลงว่า รำวงวันปีใหม่นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 21 ขึ้นมาเลยลูก เพลงคุณหนุ่ยที่คุณหนุ่ยจะมาให้นักเรียนฝึกร้องนะคะ เราจะมีทั้งหมด2 track ด้วยกันนะลูก track แรกเนี่ยเราจะมาฝึกร้องทีละประโยคนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ฟังเมโลดี้เพลง แล้วก็ track ที่2เนี่ยเราจะไปร้องพร้อมๆกับเพลงเลยนะคะ นักเรียนเตรียมตัวกันได้เลยค่ะ
เอาเฮ เอาฮามาร่วมกันมาดิที่ปีใหม่ ปีเก่าให้มันผ่านไป สิ่งที่ร้ายให้ผ่านไปเถิดนา วันนี้ปีใหม่เข้ามา พวกเราเฮฮาสุขสีกันเพลิน เชิญ เอาเชิญมาร่วมรื่นเริงในวันปีใหม่ กราบพระขอพรทั่วไทย ส่งยิ้มด้วยความจริงใจ พวกเราคนไทยมาร่วมร้องรำวง เอาเฮ เอาฮามาร่วมกันมาดิที่ปีใหม่ ปีเก่าให้มันผ่านไป สิ่งที่ร้ายให้ผ่านไปเถิดนา วันนี้ปีใหม่เข้ามา พวกเราเฮฮาสุขสีกันเพลิน เชิญ เอาเชิญมาร่วมรื่นเริงในวันปีใหม่ กราบพระขอพรทั่วไทย ส่งยิ้มด้วยความจริงใจ พวกเราคนไทยมาร่วมร้องรำวง เอาเฮ เอาฮามาร่วมกันมาดิที่ปีใหม่ ปีเก่าให้มันผ่านไป สิ่งที่ร้ายให้ผ่านไปเถิดนา วันนี้ปีใหม่เข้ามา พวกเราเฮฮาสุขสีกันเพลิน เชิญ เอาเชิญมาร่วมรื่นเริงในวันปีใหม่ กราบพระขอพ รทั่วไทย ส่งยิ้มด้วยความจริงใจ พวกเราคนไทยมาร่วมร้องรำวง เอาเฮ เอาฮามาร่วมกันมาดิที่ปีใหม่ ปีเก่าให้มันผ่านไป สิ่งที่ร้ายให้ผ่านไปเถิดนา วันนี้ปีใหม่เข้ามา พวกเราเฮฮาสุขสีกันเถิน เชิญ เอาเชิญมาร่วมรื่นเริงในวันปีใหม่ กราบพระขอพรทั่วไทย ส่งยิ้มด้วยความจริงใจ พวกเราคนไทยมาร่วมร้องรำวง
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราได้ไปฝึกร้องเพลงรำวงวันปีใหม่กันแล้วนะลูกนะนักเรียนพอร้องกันได้แล้วใช่ไหมคะต่อไปเราจะไปฝึกเล่นคีย์บอร์ดกันนะลูกนะเดี๋ยวเราจะไปทบทวนสเกล C 2 octave กันนะคะแล้วก็เพลง London Bridge นะคะนักเรียนเตรียมตัวเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยค่ะ
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูป3ขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลข 8 ค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลข 8 เหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ วันนี้คุณหนุ่ยจะพานักเรียนไปทบทวนสเกล C กันนะลูกเมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยได้ ฝึกให้นักเรียนลองเล่นสเกล C 2 ออกเทปขาขึ้นนะคะ ไล่ตั้งแต่เสียงต่ำขึ้นไปหาเสียงสูง 2 ออกเทปนะลูกเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะไปทบทวนเพลง London Bridge กันด้วยนะนักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยค่ะ วางมือที่ออกเทปที่ 3 กันได้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่เรียนออนไลน์แล้วก็ฝึกฝนด้วยการใช้แอปพลิเคชัน Perfect Piano นักเรียนเล่นเพียงแค่ออกเทปเดียวก็พอนะลูกนะ ที่เหลือ ทบทวนตามครูหนุ่ยเลยนะลูกนะ1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 นะคะ 1 นิ้วโป้งกดที่โดค่ะ นิ้วชี้เรค่ะ นิ้วกลางมีลูก ต่อไปฟานิ้วโป้งย้าย ซอลนิ้วชี้ ลานิ้วกลาง ทีนิ้วนาง ต่อไปเสียงที่ 8 หรือโดออกเทปถัดไปนะคะ ใช้นิ้วโป้งย้าย อีกรอบหนึ่งนะลูกนะ1 2 3 1 2 3 4 1 พร้อมกันนะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1ต่อไปเราได้ออกเทปที่ 2 แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ระบบนิ้วเหมือนเดิมเลยคือ2 3 1 นิ้วโป้งย้ายมา1 2 3 4 5 จบที่นิ้วก้อย 5 ที่ออกเทปที่ 5 นะคะ อีกรอบหนึ่งนะลูกกลับไปที่เดิมค่ะไล่สเกล C ขาขึ้นพร้อมกันนะคะ1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 พร้อมกัน 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5อีกรอบหนึ่งกลับไปที่เดิมใหม่ค่ะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ1 2 3 ไป 2 3 1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 5ทีนี้เราจะมาเล่นพร้อมจังหวะกันนะคะ เตรียมตัวนะลูก พร้อมกันค่ะ นับ1 2 3 นิ้วโป้งกดโด 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 กลับไปที่เดิมใหม่อีกรอบค่ะ สเกล C 2 3 เริ่ม 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 อีกรอบหนึ่งนะคะ กลับไปที่เดิม 1 2 3 เริ่ม 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 รอบสุดท้ายนะคะ กลับไปที่เดิม 1 2 3 ไปกด 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5เราได้ทบทวนสเกล C ขาขึ้น2 ออกเทปกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทบทวนเพลง London Bridge กันนะลูก นักเรียนเตรียมตัวเปิดโน้ตเพลง London Bridge นะ 18 ได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทบทวนเพลง London Bridge กันนะคะ เมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยได้ทบทวนให้นักเรียนตั้งแต่ห้องที่ 1 จนถึงห้องที่ 8 แล้ว เราเล่นจบเพลงกันแล้วนะคะ เดี๋ยว EP นี้เราจะทบทวนอีกนะคะ เพราะถ้าเด็กๆ ถ้านักเรียนเล่นได้กันแล้วเนี่ย เดี๋ยว อีกสัปดาห์ที่ 9 เดี๋ยว EP ที่ 9 คุณหนุ่ยจะเรียกสอบเก็บคะแนนด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนดูที่เปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาแล้ววางมือกันนะลูกนะ ที่นิ้วโป้งวางที่เรนะคะ วางมือที่เรได้เลย เร มี ฟา ซอน ลา จำได้ไหมเอ่ย ซอน ลา ซอน ฟา มี ฟา ซอนนะคะ ซอนนิ้วนางนะลูกนะ ซอน ลา นิ้วก้อยนะคะ ลา ซอน ฟา นิ้วกลาง ฟา มี ฟา ซอน ได้ไหมคะ ซอน ลา ซอน ฟา มี ฟา ซอน อีกรอบนะลูก 1 2 3 ซอน ลา ซอนค่ะ ฟา มี ฟา ซอน ต่อไปนะคะ เร มี ฟา มี ฟา ซอน เร นิ้วโป้งค่ะ 1 2 3 เร นิ้วโป้ง มี ฟา มี ฟา ซอน มี นิ้วชี้นะคะ มี ฟา นิ้วกลาง นิ้วนาง เร มี ฟา มี ฟา ซอน อีกรอบนะลูก เร มี ฟา มี ฟา ซอนค่ะ บรรทัดที่ 1 ห้องที่ 1 ถึงห้องที่ 4 พร้อมกันนะลูก 1 2 3 ซอน ลา ซอนค่ะ ลา ซอนลูก ฟา มี ฟา ซอน เร มี ฟาค่ะ มี ฟา ซอนลูก อีกรอบหนึ่งนะคะ บรรทัดที่ 1 ใหม่ 1 2 3 ลา ซอน ฟา มี ฟา ซอน เร มี ฟาค่ะ มี ฟา ซอนลูก ต่อไปนะคะ เป็นบรรทัดที่ 2 นักเรียนดูที่บรรทัดที่ 2 นะลูก บรรทัดที่ 2 ร้องว่าซอนลาซอนฟามีฟาซอนเหมือนเดิม นักเรียนเล่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ซอนลาซอน นิ้วนางกดซอนนะคะ ลาซอนลูก ฟามี ฟาซอน ทีนี้ห้องที่ 7 กับห้องที่ 8 นะคะ ร้องว่าเรซอนมีโด ท่อนนี้เราต้องย้ายมือนะคะ ย้ายนิ้ว เอานิ้วชี้ย้ายไปที่เรนะคะ แล้วย้ายทั้งมือเลยกลับมาวางที่โดเหมือนเดิม เราลองย้ายนิ้วอีกครั้งนะคะ เร นิ้วก้อย ซอน มีโดกลางโป้งค่ะ ได้ไหมเอ่ย อีกรอบหนึ่งนะคะ เรซอนมีโดใหม่นะลูก 1 2 3 เร นิ้วก้อย มีโดกลางโป้ง อีกรอบนึงนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ห้องที่ 8 จนถึงห้องขอโทษทีลูก ห้องที่ 5 จนถึงห้องที่ 8 นะคะ ซอนลาซอนฟามีฟาซอน เรซอนมีโดนะคะ ซอนลาซอนพร้อมกัน ซอนลาซอน ฟามี ฟาซอนลูก เรย้ายนิ้ว นิ้วก้อยซอนค่ะ มีโดกลางโป้งค่ะ ได้ไหมเอ่ย อีกรอบหนึ่งนะลูกเราจะทบทวนกันตั้งแต่ห้องที่ 1 บรรทัดที่ 1 เลยนะคะ นักเรียนเตรียมตัวกันย้ายกลับไปวางที่เรใหม่ ซอนลาซอนฟามีฟาซอนห้องที่ 1 เลยนะ พร้อมกันนะคะ 1 2 3 นิ้วนาง ลาซอน ฟามี ฟาซอน เรมีฟานิ้วโป้งค่ะ มีฟาซอนนิ้วชี้ บรรทัดที่ 2 ซอนลาซอน ลาซอน ฟามี ย้ายนิ้วชี้มา เร นิ้วก้อยซอนลูก มีโดกลางโป้ง นักเรียนเล่นทันไหมเอ่ย อีกรอบนึงนะคะ ทบทวนอีกรอบนึงนะคะ 1 2 3 ซอนลาซอน ฟามี ฟาซอน เรนิ้วโป้งค่ะ มีฟาซอนลูก ซอนลาซอนค่ะ ลาซอนลูก ฟามี ฟาซอน เตรียมตัวย้ายเร นิ้วชี้เร ซอนนิ้วก้อย มีโดกลางโป้ง นักเรียนพอได้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมเพลงกันเลยนะคะ นักเรียนเตรียมตัวเลยค่ะ เตรียมตัว ลาซอน ฟามี เรนิ้วโป้ง มีนิ้วชี้ ซอนลาซอนค่ะ ฟามี ย้ายนิ้ว นิ้วก้อย มีโด เริ่มต้นใหม่ลูกไป ลาซอน ฟามี ฟาซอน เรมีฟานิ้วโป้ง มีฟาซอนลูก ซอนลาซอนใหม่นะ ลาซอน ฟามี ย้ายนิ้วค่ะ นิ้วก้อย มีโดลูก รอบสุดท้ายนะคะไป ลาซอน ฟามี เรมีฟา มีฟาซอน ซอนลาซอนค่ะ ลาซอน ฟามี ฟาซอน ย้ายนิ้ว นิ้วก้อย มีโด ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมวิชาดนตรีใน EP นี้นะคะ คุณหนุ่ยฝากการบ้านนะลูกนะฝากการบ้านให้นักเรียนไปฝึกร้องเพลงรำวงวันปีใหม่นะคะ ฝึกทบทวนสเกล C 2 octave นะลูก ในแอปพลิเคชัน Perfect Piano ก็ได้ หรือว่าใครที่มีคีย์บอร์ดที่บ้านนักเรียนฝึกฝนในคีย์บอร์ดของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็ ทบทวนเพลง London Bridge นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณหนุ่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวคุณหนุ่ยจะเริ่มเรียกสอบกันแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนี่ยเราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะลูกนะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะอ้ออีกเรื่องหนึ่งนะลูกนะ นักเรียนที่เรียนออนไลน์แล้วยังไม่ส่งคลิปสอบร้องเพลงรักพ่อนิรันดรนะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งคลิปสอบครูหนุ่ยด้วยนะคะ เพราะว่า สอบร้องเพลงรักพ่อนิรันดรมีคะแนน 20 คะแนนเลย ไม่งั้นนักเรียนจะคะแนนหายไป 20 คะแนน นักเรียนอย่าลืมส่งคลิปสอบคุณครูด้วยนะลูกนะสำหรับ EP นี้เราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ